สวัสดีครับท่านสมาชิกมาพบกันเช่นเคยนะครับพออาจารย์ไม่ได้ลง เลื่อยเปื่อยหลายสูตรนะครับมา ลงคลิปวันหนึ่งแค่ครั้งเดียวนะครับไม่ให้สับสนเกินไปนะท่านสมาชิกนะลงเลื่อยเปื่อยแล้วไม่มีที่ลงไม่มีที่สรุปนี่ท่านเมาแน่ครับเมาหวยยิ่งหนักกว่าเมาเหล้าอีกนะครับท่านสมาชิกนะ วันนี้จะมาสรุปหลักสิบให้ท่านแน่นๆเลยนะครับนะ และให้มั่นใจด้วย ขอบคุณทุกท่านนะที่อุดหนุนหนังสือ สูตรดีบุญมี นาทีทองนะครับท่านได้แล้วถ้าสมัครรายปีนะครับท่านได้ นะครับได้หนังสือคู่มือนะครับ1เล่มฟรีราคา300 บาทนะครับนะให้ฟรีนะครับให้ฟรีนะโปรดทราบตามนี้นะท่านสมัครรายปีเท่านั้นนะครับได้ฟรีถ้ารายเดือนหรือห้องธรรมดาก็ เล่มละ300 บาทนะครับ มันมีกำลังคำนวณสด กำลังวันมีเลขดับนะครับแล้วก็ เลขกำลังวันนี่สำคัญมากครับใช้ได้ตลอดชีพหวยล็อกนะงวดนี้ให้ท่านสมาชิกให้ดูล็อก4นะครับหวยล็อกนะมันจะเข้าไปให้ท่านได้รับหนังสือแล้วก็ให้ดูล็อก4นะครับ จะอยู่ในนั้นถ้าไม่เบิ้ลไม่หามท่านถูกแน่3ตัวอยู่ในนั้นนะครับให้ดู ของอาจารย์ที่ให้ชุดปลดหนี้ไปนะครับนะได้รับแล้วถ้าท่านไหนถ้าไม่มีแนบในสมุดนะครับไม่ต้องอันนี้ครับตอนนี้ยังสมัครทันครับขอให้ท่านสมัครมานะครับ ซื้อหนังสือมาปุ๊บ เราจะส่งให้หลังบ้านทันทีชุดปลดหนี้นะครับนะเพราะว่าส่งทางไปรษณีย์นี่อาจจะไม่ทัน ปุ๊บแต่ท่านได้แน่ชุดปลดหนี้นะครับนะ ขอให้ท่านสั่งซื้อมาปุ๊บเราจะให้ทัก เข้า ID Line มาเลยครับเข้า ID Line ตัวนี้นะครับนะครับเข้ามาเลยครับถ้าท่านได้ซื้อมานะครับนะ เราจะให้ชุดปลดหนี้หลังบ้านทันทีนะครับหลังบ้านทันทีทันใจด้วยนะครับนะทันใจส่งทางไปรษณีย์อาจจะไม่ช้าแต่ท่านได้สูตรแน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่าทุกสูตรทุกเล่มนี่ลงทะเบียนให้ท่านหมดเลยครับนะลงทะเบียนให้ท่านหมดไม่มีตกหล่นนะครับตกหล่นเราก็ตามได้นะครับเราตามได้เพราะเราลงทะเบียนไม่ใช่ว่าจะไปส่งทิ้งแล้วเดี๋ยวเขาไปทิ้งฟางตรงไหนเขาบอกเขาไม่รับผิดชอบนะฮะบอกว่าหายไม่รับผิดชอบเราก็เลยลงทะเบียนให้ท่านทุกท่านนะครับนะเรา นะครับนะถ้าท่านต้องการเร็ว ก็ต้อง EMX นะครับแบบด่วนน่ะต้องเสียเพิ่มอีก40 บาทนะครับถ้าไม่ต้องการ มันก็ไวอยู่นะครับเมื่อวานอาจารย์ส่งวันก่อนนะครับก็วันเดียวเองได้เลยนะครับนะถ้าอยู่ที่ระยะทางนะครับบางท่านก็อยู่นนทบุรีก็ได้หมดนะครับได้หมดแล้วแจ้งมาแล้วได้หมดทุกเล่มนะครับนะแต่ท่านจะสมัครใหม่ก็นี่นะครับ ท่านถึงหนังสือถ้าได้ช้าหน่อยแต่ชุดปลดหนี้เราจะให้หลังบ้านทางไลน์ ID ไลน์เข้าไปเลยนะครับใครไม่อยากปลดหนี้ก็อยู่เฉยๆนะครับนะงวดนี้เรามั่นใจว่าบทนี้ให้ท่านได้แน่นะครับชุดปลดหนี้เรามั่นใจชุดเดียวนะครับนะแต่2ตัว4ชุดแต่3ตัวชุดเดียวนะครับให้ไปแล้วนะครับให้ไปแล้วทุกคนนะครับนะ ในหนังสือแนบไปนะครับถ้าได้รับแล้วนะครับนะงวดนี้ คู่มือและใช้ได้ตลอดชีพครับอย่าไปทิ้งนะครับสูตรคำนวณสดบางทีถ้าสูตรไม่เดินเราก็ท่านอยู่ห้อง VP เราจะเสริมสูตรให้อยู่เรื่อยๆนะครับคุ้มค่าแน่นอนกับ ค่าครูค่าอันนี้นิดหน่อยนะครับไม่ได้แพงมากมายอะไรนะครับเราพึ่งกันได้นะครับนะค่าสมุดปากกาแค่นั้นเองปีหนึ่ง24งวดนะดีกว่าเล่นสุ่ม4สุ่ม5นะครับท่านมีคู่มือสลากกินแบ่งรัฐบาลบุญมีนาทีทองแล้วท่านไม่ผิดหวังนะครับแต่ <coughs> นะครับนะ งวดนี้ให้ดูล็อก4นะท่านจะมีนะนี่ก่อนอื่นก็คำเตือนเช่นเคยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญนาทีทองนะครับนะได้หนังสือแล้วนะครับนะให้ท่านเก็บไว้นะครับล็อกที่ว่ากำลังวันนะครับกำลังวันใช้ได้ตลอดชีพนะครับตลอดนู่นแหละ จนเขาเลิกสลากกินแบ่งรัฐบาลมันใช้ได้ตลอดหวยล็อกไอ้ครับเป็นล็อกเป็นล็อกได้ก็ใช้ได้ตลอดชีพมีกำลังวันข้างแรมข้างขึ้นข้างแรมนะครับนะแล้วก็ กำลังวันตลอดชีพอันนั้นคือใช้ได้ตลอดขอให้ได้ตัวเดียววิ่งท่านไปเทียบเปิดเนี่ยท่านจะถูกหวยเลยนะครับปกติเราได้ตัวเดียวใช่ไหมครับมัน19ประตูแต่อันนั้นไม่ถึงนะครับไม่ถึงนะครับไม่ถึง19นะครับวันนี้จะมาเสนอแบบ ให้ความคิดท่านด้วยนะครับนะให้ความคิดท่านแล้วจะความทวนคำสวทั้งหลายที่ว่า อาจจะเป็นอัลไซเมอร์แต่มาคิดนี้จะหายอัลไซเมอร์ทันทีนะครับความคิดของอาจจะดีนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านดูทวนความคิดนะครับครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวทำกับอาจารย์ไปเลยนะครับนะ ความคิดคิดยังไงนะครับ คิดยังไงนะครับให้ดูนะครับหลักสิบนะ นี่จุดนี้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับหลักสิบ3ตัวมาตัวนะครับให้ดูจุดนี้ว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวอาจารย์ไม่ต้องดูเรียงเบอร์ดูเรียงเบอร์นี้ครั้งเดียวไม่ต้องไปดูสูตรนะครับควรทำยังไงนะครับ จุดนี้คือทำยังไงนะครับนะ ตั้งแต่งวดนี้มานะครับงวดนี้มานะครับ นี่ตั้งแต่งวดนี้มาครับนะ ขยายหน่อยนะครับนี่นะครับนะ งวดนี้ออก530นะครับ530นะ หลักสิบ3ตัวมาตัวนะครับ เอาหลักหนึ่งให้อยู่ก่อนนะครับ เอาหลักนี้แหละท่านจะไม่เอาสูตรอื่นแล้วนะครับเอาสูตรนี้คือสรุปแล้วนะครับสรุปหลักสิบให้ท่านแล้วนะครับงวดนี้ออกนะครับ3ตัวมาตัว2 3 4มาเลข3ถูกนะครับนะมาถูก งวดนี้3 4 5หลักสิบนะครับ3 4 5หลักสิบก็ออก4 5 3 4 5 3นะครับมางวดนี้มาก็มา5นะครับมา5นะ เอาถัดมางวดนี้ ออกอะไรครับออก7 8 2ก็มา8ถูกนะครับอันนี้ก็ถูกนะครับเอาถัดมานะครับ ถัดมานะครับ งวดนี้ออก30ออกไปแล้วครับแล้วก็53ออกไปแล้วนะครับพอถัดมาก็ นี่82นะครับเอางวดนี้ได้678 678นะครับ678หวยออกอะไรครับ ออก478นะครับถูกนะครับมา7นะครับหลักสิบ3ตัวมาตัวนะ ถัดมา อันนี้ออก478อ้าวตอนมาทำได้อะไรทำได้901แล้วออกอะไร901ออก812ออก812งวดนี้มั่นใจเต็มร้อยนะครับปฐมฤกษ์ น่าจะแจ็คพอตแน่นอน มันจะแตก3ตัวไม่ตัวแน่นะ ขอให้ติดตามก็แล้วกันนะครับนะงวดนี้ รับรองไม่ผิดหวังไม่บนก็ล่างละงวดนี้นะครับงวดนี้ออกมา1นะครับมา1เราสูตรนี้นะครับนะให้ท่าน ปักเลยครับนะตัดสินใจถ้าสูตรอื่นนี้ตัดทิ้งไปหมดเอาสูตรนี้สูตรเดียวหลักสิบนะงวดนี้นะครับท่านจะมีนะ เอาถัดมา หวยออกอะไรครับ901ทำได้901เหมือนเก่านะครับออก202เดี๋ยวทำให้ดูครับมาจากจุดไหนนะเดี๋ยวบอกสูตรไปเลยมา0นะครับ หลักสิบหลักสิบ3ตัวท่านก็ ไอ้ที่หายก็คืออะไรวะถ้าเราไม่รู้หลักหน่วยก็ นั่นแหละครับ30ชุดถูกทุกงวดนี่เข้ามาทุกงวดงวดหน้าได้3 4 5 3 4 5มาอย่างไงเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับนะ3 4 5มาอย่างไงนะครับ3 4 5มาอย่างไง งวดนี้ออกอะไรครับ4 4 6มา4นะครับมา4นะครับมา4เอาถัดมางวดถัดไปนะครับได้4 5 6อีกนะครับ ผลลัพธ์ออกอะไรครับ9 5 1เข้าเช่นเคยนะครับเข้าเช่นเคย9 5 51ครับถูกนะครับเอา951เอาถัดไปได้อะไรครับ นี่ยกเมฆขึ้นมาเลยครับยกมาเลย890นะรู้เรารู้ล่วงหน้าก่อนนะสมมุติว่ากองสลากยังไม่ออกเราได้890แล้วครับนะ890ออกอะไรครับ990เนี่ยมา9นะครับนะ งวดหน้า ออก990แล้วงวดหน้าไม่รู้จะออกอะไรเราทำได้แล้วนะครับ890เนี่ยเราทำได้แล้วได้890แล้วสมมุติว่าเรายังไม่รู้ล่วงหน้าเราทำไปไว้ก่อน กองสลากยังไม่ออกแต่เราทำออกก่อนนี่ได้890งวดนี้นะสมมุติว่ากองสลากยังไม่ออกว่ามี890ไหมอ้าวมีครับ890หลัก10นะออก097ก็มา9นะครับถูกวันนี้มาทบทวนให้ท่านสมาชิกนะทำจากจุดไหนแล้ววันนี้นะจะได้รู้นะครับได้รู้นะจำให้แม่นนะ อันนี้จำไม่ต้องไปขีดเดี๋ยวค่อยมาดูขีดทีหลังนะครับมาแคปหน้าจอนี่ ทวนความจำกับนี่ทำแบบให้จำแม่นๆเลยอาจารย์ไม่ต้องไปดู ไอ้ที่ขีดกี่จุดกี่จุดอาจารย์นี่นะ อาจารย์ จำให้แม่นตามทำตามนะครับเอาสมุดปากกามาเลยนี่คือการสอนให้พิธีให้ท่านเก่งนะครับเราไม่ต้องไปดูอันนั้นทุกเที่ยวนะครับนี่พิธีสอนนะครับ จำให้แม่นนะครับเดี๋ยวถ้าใครจำไม่แม่นก็แล้วก็มาแคป สูตรทีหลังนะครับเดี๋ยวนี้อาจารย์ดูแค่เรียงเบอร์ไม่ต้องไปดูจุดเลยนะครับอ้าวนะครับตัวนี้จำให้แม่นนะครับบวก2ครั้งนะได้4 4มาใส่1นี่อันนี้1ครั้งนะจำให้แม่นนะอันนี้ขีดไว้เลยนะครับอันนี้2ครั้งนะอันนี้1ครั้งอันนี้1ครั้งอันนี้1ครั้งจำให้แม่นนะครับ อันนี้1ครั้งอันนี้1ครั้งนี่ แล้วก็ตัวนี้3ครั้งจำให้แม่นนะเดี๋ยวตามนะเดี๋ยวนะจำให้แม่นนะอ้าว4บวก4ก็ได้นี่ มาใส่1ได้5 5มาใส่9ก็ได้4 4มาใส่7ก็ได้1 1มาใส่6ก็ได้7 7มาใส่5ได้2 2บวก0ก็ได้2แล้วก็บวก2คงที่นะครับบวก2คงที่นะครับ2บวก2ก็ได้4นะครับ งวดนี้ได้4นะครับ นะสมมุตินี่ สมมุติว่าหวยยังไม่ออกเราได้4 5 6แล้วหลัก10นะ หลัก10นี่วิธีทำนะอาจารย์ไม่ต้องไปดูเรียงไปไอ้ติดติ๊กไว้เลยนี่มา5นะครับมา5นะครับ มานี่ทวนคำจำให้ท่านสมาชิกและวิธีสอนนี่นะครับนะมา5หลัก10นะครับ เอาทำเหมือนเก่านะทำดูเก่านี่ไม่ต้องไปอันนี้เลยเดี๋ยวค่อยมาแคปจุดนะท่านจะได้เก่งนะครับ จุดเมื่อกี้บอกจำได้ไหมครับก็ดูนะครับ อันนี้2ครั้งนะ อันนี้ได้6 6มาใส่6ได้2 2มาใส่นี้ได้7 7มาใส่นี้ได้4 4มาใส่นี้ได้9 9มาใส่8ได้7 7มาใส่ 5ได้2แล้วก็บวก2คงที่อย่าลืมครับบวก ได้ตัวเก่าท่านจะไปได้4 2บวก2ก็ได้4ได้5ได้6นะครับปักหลัก10นะครับหลัก10คือตัวกลางนี้ตรงนี้ เราบังคับหลัก10ตัวกลางนี้นะครับนะ ผลลัพธ์ออกมางวดที่แล้วนี่ไงครับ5 4 4นะครับ5 4 4ก็มา5นะครับ5 4 4นี่ บังคับหลัก10นะครับเนี่ยเห็นไหมครับบังคับหลัก10นะ ครับนะ เอางวดต่อไปจะถึงนี้นะครับทำยังไงดูให้แม่นดูจำให้แม่นนะครับจำให้แม่นนะ จำไม่แม่นเดี๋ยวก็ให้แคปสูตรนะครับ อาจารย์ ทำครั้งเดียวอาจารย์ก็ต้องจับทุกจุดนะครับนักคิดหวยนะ <laughs> ต้องจำให้ได้ทุกจุดนะครับนะไม่ต้องไปดูจุดหลายจุดเลยจำครั้งเดียวก็นี่จำได้หมดเลยนะครับดูนะครับ2บวก6นี่บวก2ครั้งอันนี้1ครั้ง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 นะครับอันนี้3ครั้งจำให้แม่นนะ6บวก6ก็ได้2 2มาใส่นี่ได้7 7มาใส่4ได้1 1มาใส่4ได้5 5บวก0ก็ได้5 5บวก0ก็ได้5 5มาบวก อันนี้บวก3ครั้งนะครับ4ตัวนี้บวก5มาบวก2เป็น7นะครับ7บวก2ก็ได้9นะครับงวดใหม่งวดจะถึงนี้ก็คือได้9นะครับได้9ได้0ได้1นี่คือปักหลัก10นะครับนี่ ผลลัพธ์ ยังงวดหน้า 17 มกรารู้กันว่า901หลัก10ไหม นี่มาทวนใช่ไหมครับอาจารย์ไม่ต้องดูอ้าวบางคนจำไม่ได้จำไม่ได้หรอกหลายอาจารย์ หลายจุดเหลือเกินอ้าวไม่เป็นไรครับให้แคปหน้าจอไปเลยนะครับนี่ อาจารย์ดูครั้งเดียวจำได้หมดนะครับนะจำได้หมดนี่อย่าลืมบวก2คงที่ด้วยนะนี่มีบวก2คงที่ด้วยนี่ไอ้นี่บวก2คงที่นะ ใช่ไหม ตรงกันไหม ตรงกันไหมนี่ไงที่บอกไงอันนี้คูณเลย6คูณ2ก็นี่เลย6 2 12เอา2มาวางนี้5ตัวนี้มาวางนี้4ตัวนี้มาวางนี้4ตัวนี้มาวางนี้ถูกต้องไหมครับนี่0ตัวนี้มาวางนี้0ตัวนี้มาวางนี้นะ นี่ไง4 3 12ก็วางนี่เลยอย่าลืมบวก2คงที่ว่าตรงไหม เมื่อกี้ตรงกับที่อาจารย์ทำให้ดูไหม2กับ5ก็ได้7 7บวก4ก็ได้1 1มาใส่นี่ก็ได้5 5บวก0ได้5 5บวก0ได้5 5บวก2ก็ได้7 7บวก2ได้9นี่ถูกไหมพอได้9ให้บวกเพิ่มอย่างละแต้ม901เลยนะเลือกเรียงไปเลย901นี่ตรงเปาะเปาะกับสูตรนี้ไหมนี่ <laughs> นี่นะครับวิธีนะครับนี่นะนักคำนวณต้องฝึกให้แม่น จำให้มั่นนะครับนะจำให้มั่นฝึกให้แม่นหลักสิบ3ตัวมาตัวแม่นๆนะครับในวิธีทำอย่างนี้นะครับนะ งวดนี้รับรองเลยนะครับ เอาไปยิงอะไรท่านจะยิงง่ายๆนะครับ เอาไปยิงง่ายๆยิง2 3 4ท่านก็ถูกหวยแล้วนะครับนะยิง2 3 4แค่นั้นเองสรุปให้นะท่านนะครับนะ ให้ไปยิงแค่2 3 4นะครับนะจำไม่แม่นนะเมื่อกี้ว่าจุดไหนบ้างนะครับอันนี้ของงวดก่อนที่ออก757นะนี่บางคนยังจำไม่แม่นอีกนะนี่จำไม่แม่นในทวนอีกทีนะครับ10บนนะ นี่10บน นะครับ ว่ากี่จุดนะครับกี่จุดนะจำให้แม่นนะครับเมื่อกี้ก็ให้แคปหน้าจอไปแล้วนะครับนะ มานี่อีกทีเดี๋ยวจะมาสรุปให้นี่อันนี้2ครั้งนะท่านจะมีอันนี้1ครั้ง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  อันนี้3ครั้งนะจำให้แม่นอย่าลืมบวก2คงที่นะครับบวก2คงที่นะจำให้แม่นนะเมื่อกี้หลัก10ได้901นะ10บนนะครับ3ตัวมาตัวนะครับ นะจำให้แม่น แล้วไปยิงกับอะไรนี่ยิงให้เลยนะครับนะ เอาสูตรนี้สรุปแล้วก็คือตัวนี้แหละท่านสมาชิกนะ วันนี้ เดี๋ยวห้อง VIP ได้อยู่แล้วแหละนะ3ตัวนะครับนี่เป็นของขวัญนะที่ใครไม่เคยถูกลองไปดูนะครับนี่ชุดนี้นะไม่ต้องไปเอาสูตรมาเยอะแยะแค่9ชุดตรงๆเลยเดี๋ยวจัดให้นะครับจะได้มีเงิน ได้อุดหนุนหนังสืออาจารย์ท่านจะได้มีโชคอยากให้ท่านเข้า ห้อง VIP รายปีเพราะเราจะให้เอา คัดแต่สูตรดีๆท่านไม่ต้องปวดหมองไม่ต้องไปดูหลายสำนักเกินไปแล้วท่านจะมึนตึบเพราะว่า10 สูตรนี่เข้าสูตรเดียวท่านก็ตายแล้วแง่แก่แล้วนะ เนี่ยที่ทำมาตัวเดียวมาตัว2ตัวมาตัวมันไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่หรอกอย่างต่ำ3ตัวดีที่สุดนะครับหลักสิบนะ นะครับเอาสัก10เลยนะครับนะ เดี๋ยวหลักหน่วยจะมาลงให้ทีอันนี้เอาหลักสิบนะครับหลักสิบก็คือ901นะครับ ถ้ามาทำหลักหน่วยให้ดูอีกทีก็ คลิปหน้านะครับคลิปหน้านะคลิปหน้า เนี่ยแต่ยิงให้ก่อนละวิธีหลักหน่วยมาจากไหนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนะหลักหน่วยให้ก่อนเลยนะครับนะ2 3 4นะครับเดี๋ยวยิงให้ไปเลยนะครับ10เอา9วางอย่างนี้นะท่านสมาชิกหลักสิบให้9วางข้างหน้าก็เวลาตั้งขึ้นมานะจำให้แม่นนะท่านสมาชิกนะ FC ที่รักทุกท่านให้ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นก่อนการทำหวย9ชุดนะครับ ถ้าได้หลักสิบให้เราให้ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ พอหลักหน่วยมาให้เอาไว้ข้างหลังตัว9ครับแล้วก็นี่มันจะได้9ชุดนะครับนี่จำไว้ให้แม่นนะวิธีทาน นี่ครับจะได้เป็นนักคำนวณเป็นนะครับนะเราสอนวิธีให้ท่าน รู้วิธี จะเล่นหวยแทงหวยนี่ครับนี่ได้9ชุดเห็นไหมครับหลักสิบให้ตั้งแนว มาอย่างนี้หลักหน่วยให้แนวขวางมาอย่างนี้นะครับให้ไว้อยู่ข้างหลังแล้วก็แนวขวางอย่างนี้นะครับนะจำให้แม่นนะอันนี้คือหลักสิบนะครับ เดี๋ยวหลักหน่วยจะ บอกท่านอีกทีหนึ่งนะครับว่าทำยังไงนะครับนะ นะครับนี่9ชุดตรงๆไม่ต้องกลับนะครับกลับถือว่าผิด <laughs> กลับก็ถือว่าผิดแล้วนะครับ9ชุดนี่กลับมันก็18ตัวแล้วนะครับคนทุนน้อยไม่รู้มึนตึบบางท่านให้เล่นบางท่านให้เล่น30ชุดด้วย <laughs> นะครับนี่ถือว่าน้อยแล้วท่านสมาชิกนะในนี้อาจารย์นะครับดึงไป บทนี้นะครับชุดไหนเขาให้กลับมาด้วยนะครับท่านสมาชิกนะแต่สรุปชุดหลังที่ให้ไปในห้อง VP คือชุดเดียวนะท่านรู้ดีนะห้อง VP นะชุดเดียวอยู่ในนี้แหละที่อาจารย์ให้ชุดเดียวนะอยู่ในนี้นะให้ไปแล้วชุดเดียวนะครับห้อง VP รู้ดีนะครับนะให้ไปแล้วชุดเดียวนะครับนี่9ชุดนี้เข้าชุดหนึ่งดูว่าจะเข้าชุดไหน นะครับนี่นะ เข้าชุดไหนก็คอยติดตามดูนะครับ16นะครับโอ้ย17ดิ17 มกราคมนะครับนะ มกราคม2567นะครับนี่นะครับนี่ ครับนี่นะ ครับนี่นะครับนะ นี่นะครับนี่ชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนี่ครับนี่ของ เรานี่สรุปให้ง่ายๆนี่ครับนี่แหละนะครับนี่เข้าชุดหนึ่งนี่เข้าชุดหนึ่ง9ชุดก็ไปถือว่าไม่เยอะหรอกบางคนหนูเล่นเป็นหางว่าวเลย หางว่าวต่อแล้วต่ออีกใครว่าดีจดไปเรื่อยเปื่อยจดไปจดมาโอ้ยสุดหน้ากระดาษเลย <laughs> เห็นหลายคนแล้วนะครับจุดหน้ากระดาษอันนี้แก้เข้าตัวเองนี่ครับนี่9ชุดนะแต่อาจารย์จะคัดไปชุดเดียวอยู่ในนี้แหละนะครับนะให้ท่านห้อง VP ให้ไปแล้วละให้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับนะให้ไปแต่เมื่อวานนะครับนี่ เดี๋ยวมาจะบอกหลักหน่วย3ตัวตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะชนได้ตัวเดียวด้วยงวดนี้ได้ตัวเดียวด้วยหลักหน่วยนะหลักหน่วยตัวเดียวก็บอกไปแล้วนะครับบอกไปแล้วในกลุ่มนะครับให้ไปแล้วนะครับนะท่านได้หนังสือแล้วก็เป็นคู่มือนะครับนะเป็นคู่มือเก็บไว้ตลอดนะครับนะไอ้สูตรคำนวณสดสูตรไหนไม่เดินอาจารย์เขาให้เข้าห้อง VIP รายปีนะครับท่านจะได้สูตรอย่างต่อเนื่องเราเสริมสูตรให้สูตรแทนทดแทนที่ว่าสูตรไหนไม่เดินนะครับพอหอยสูตรอาจารย์ที่ให้ไปเยอะๆนั่นคือสูตรมาตรฐานนะครับ ขอให้ดูสูตรที่4นะท่านจะไม่คิดนะตัววิ่งสูตรที่4เพราะสูตรนั้นเดินยาวมากอาจารย์ทดลองถึงผิด ถ้าผิด2งวดนะงวดที่3นะโห ซื้อขนมไม่กินเลยตัววิ่งนะมันไม่เคยผิดถึง3งวดนะสูตรนั้นเพราะอาจารย์ทดลองมา ตั้งปี64แล้วนะสูตรวิ่งสูตรที่4นะจำให้แม่นสูตรนั้นแม่นมากเพราะสูตรนั้นอาจารย์ห่วงมากเพิ่งมาให้นี่ครับนะยังไม่เคยให้ที่ไหนมาก่อนเพราะอาจารย์นั้นเอาสูตรนั้นเป็นหลัก นะครับเอาสูตรนั้นเป็นหลักงวดนี้ได้อะไรท่านคงรู้ดีนะครับท่านได้สูตรแล้วให้ดูสูตรที่4นะครับตัววิ่งอ่ะเพราะอาจารย์ทดลองมาตั้ง ปี 64 นะครับปี 64 ปีนี้ 67 แล้วนะครับนะปี 67 แล้วนะครับนะทดลองมานะครับ สูตรนั้นดีมากนะครับ อยากให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้ท่านสมาชิกนะครับ เราออกปีละครั้งแค่นั้นเองครับนะไม่ใช่ว่าออกเรื่อยเปื่อยสูตรนะครับสูตรเล่มหนึ่งออกให้เป็นของขวัญปีใหม่ท่านสมาชิกที่สมนาคุณที่ท่าน อุดหนุนมาตลอดนะครับ ค่าสมุดปากกาปีหนึ่งให้ของฟรีของท่านนะครับนะ สมัครรายปีครับแถมฟรีสมุดคู่มือราคา 300 บาทฟรีให้ท่านจะพิกถ้าท่านไม่สมัครรายปีท่านจะเอาสูตรก็เล่มละ 300 บาทให้ท่านนะครับนะเป็นคู่มือนะครับ ค่ากระดาษเดี๋ยวนี้มันแพงนะค่าส่งนะครับค่าส่งค่ากินค่าพิมพ์โอ้ตกเล่มหนึ่งก็สรุปแล้วเล่มหนึ่งตก100 กว่าบาทนะครับ ลงทุนนะครับนะตกเล่มนะไหนจะ ค่าไปจ้างเขาเรียงให้เรียงอะไรอันนี้ครับเล่มหนึ่งตก100 กว่าบาทนะครับ เล่มหนึ่งนะค่าลงทุนนะครับ ลงทุนนะเล่มหนึ่ง100 กว่าบาทนะครับนะตกเงิน เป็นเงินหลายตังค์เหมือนกันนะครับนะที่ไปเอาไป ให้สมาชิกรายปีฟรีนะครับนะเป็นของขวัญ ปีใหม่ให้ท่านนะครับ ถ้าท่านอยากได้สูตรเฉยๆไม่ต้องสมัคร รายปีก็เข้ากลุ่มห้องธรรมดาท่านก็ได้หวยอยู่เรื่อยๆนะครับนะเข้าห้อง VIP ก็มี นิดหน่อยนะครับนะก็ห้อง VIP เราจะเน้นพิเศษถ้าห้องธรรมดาไม่เสียค่าห้องอะไรทั้งสิ้นเข้าห้องธรรมดานะครับ แต่ท่านต้องซื้อสูตรอุดหนุนสูตรท่านได้เข้าห้อง แน่นอนนะครับ แค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยนี่ครับ9ชุดตรงๆ ไม่ต้องกลับกลับถือว่าผิดนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับ